สวัสดีครับนักเรียนทุกคน หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนมาพอสมควรแล้วนะครับ บางครั้งเรามักจะเจอนะครับจำนวนเชิงซ้อนที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม และมีค่ามากๆนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนนะครับค่อนข้างที่จะคิดได้ยุ่งยากนะครับ แต่บทเรียนในคลิปนี้นะครับก็จะช่วยให้นักเรียนนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ โดยการเรียนในคลิปนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ นักเรียนสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทของเดอมัวในการแก้ปัญหาได้ครับ สำหรับบทเรียนในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนเริ่มต้นเรียนบทเรียนนี้นะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้ลองคำนวณหาค่าของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ครับ ให้นักเรียนนะครับลองคำนวณหาค่าของ 3 ส่วน square root 2บวก 3 ส่วน square root 2i ทั้งหมดยกกำลัง 12 ครับ ถ้าเกิดครูอยากให้นักเรียนนะครับ เขียนจำนวนเชิงซ้อนนี้ในรูป a บวก bi นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ก็มีความยุ่งยากนะครับในการคำนวณออกมานะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการนะครับในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ โดยทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าทฤษฎีบทของเดอมัว ดังจะกล่าวในหัวข้อต่อไปนี้ครับ ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ ก็มีแนวคิดดังนี้ครับ ให้ z1 เท่ากับ r1 คูณ cos θ 1บวก i sin θ 1และ z2 เท่ากับ r2 คูณ cos θ 2บวก i sin θ 2โดยที่ z1 ไม่เท่ากับ 0 และ z2 ไม่เท่ากับ 0 นะครับ เราจะได้ว่าผลคูณของจำนวนเชิงซ้อน z1 คูณ z2 มีค่าเท่ากับ r1 คูณ r2 คูณกับ cos θ 1บวก θ 2บวก i sin θ 1บวก θ 2ครับ โดย 2 บรรทัดนี้นะครับก็เป็นการทบทวนนะครับความรู้ในคลิปก่อนหน้าที่นักเรียนได้เรียนมาครับ โดยในหัวข้อนี้นะครับเราจะสังเกตนะครับผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนดังนี้ครับ จากผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้า z เท่ากับ r คูณ cos θ บวก i sin θ แล้ว z ยกกำลังสองก็คือนะครับ z คูณ z ก็จะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังสองคูณ cos θ บวก θ บวก i sin θ บวก θ ซึ่งมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังสองคูณ cos 2 θ บวก i sin 2 θ นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าอาศัยแนวคิดเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ว่า z ยกกำลัง3ก็จะมีค่าเท่ากับ z ยกกำลังสองคูณ z นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง 3 คูณ cos 2 ทีตาบวกทีตาบวก i sin 2 ทีตาบวกทีตามีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง 3 คูณ cos 3 ทีตาบวก i sin 3 ทีตาครับ ถ้าเกิดเป็น z ยกกำลัง 4 นะครับ นักเรียนก็น่าจะเดาได้ไม่ยากแล้วนะครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายนะครับจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง 4 คูณ cos 4 ทีตาบวก i sin 4 ทีตานั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่า n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วนะครับ เราก็จะสามารถพิสูจน์ได้ว่านะครับ z ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ทีตาบวก i sin n ทีตาครับ จากข้อสรุปเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ได้ทฤษฎีบทออกมา 1 ทฤษฎีนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าทฤษฎีบทของเดอมัวครับ ทฤษฎีบท 6 ครับ ทฤษฎีบทของเดอมัวให้ z เท่ากับ r คูณ cos ทีตาบวก i sin ทีตาเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่เป็นศูนย์และ n เป็นจำนวนเต็มบวก จะได้ว่า z ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ทีตาบวก i sin n ทีตาครับ ซึ่งหากนักเรียนจะใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ สังเกตว่านักเรียนจะต้องเปลี่ยนจำนวนเชิงซ้อนนะครับในรูป a บวก bi ให้อยู่ในรูปเชิงขั้วก่อนครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวกันนะครับ จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน 3 ส่วน square root 2บวก 3 ส่วน square root 2i ทั้งหมดยกกำลัง 12 ให้อยู่ในรูปของ a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ วิธีทำนะครับ เนื่องจากนะครับ3ส่วน square root 2บวก 3 ส่วน square root 2i นะครับ สามารถเขียนในรูปเชิงขั้วได้เป็น 3 คูณ cos พายส่วน 4 บวก i sin พายส่วน 4 นะครับ โดยทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ เราก็จะได้ว่า 3 ส่วน square root 2บวก 3 ส่วน square root 2i ทั้งหมดยกกำลัง 12 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 คูณ cos พายส่วน 4 บวก i sin พายส่วน 4 ทั้งหมดยกกำลัง 12 นักเรียนก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 12 คูณนะครับ cos 12 พายส่วน 4 บวก i sin 12 พายส่วน 4 ครับ โดยสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ข้อนี้เลขชี้กำลังเป็น 12 นะครับ นักเรียนก็นำมายกกำลังนะครับให้กับ 3 นะครับ ซึ่งเป็นค่า r ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 12 นะครับ แล้วก็นำเลขชี้กำลังนะครับ 12 ในส่วนนี้นะครับมาคูณกับทีตานะครับ 12 คูณพายส่วน 4 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 12 พายส่วน 4 นะครับ ก็จะสามารถที่จะจัดรูปออกมาได้เป็นบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นดำเนินการนะครับคิดออกมานะครับ จะได้ว่า cos 12 พายส่วน 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ cos 3 พายนะครับ แล้วก็ sin 12 พายส่วน4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ sin 3 พายครับดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า 3 ยกกำลัง 12 คูณ cos 12 พายส่วน4บวก i sin 12 พายส่วน4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 12 คูณ cos 3 พายบวก i sin 3 พายครับ จากนั้นนักเรียนก็ดำเนินการแทนค่าลงไปนะครับจะได้ว่า cos 3 พายมีค่าเท่ากับลบ1แล้วก็ sin 3 พายมีค่าเท่ากับ0ครับดังนั้น 3 ส่วน square root 2บวก 3 ส่วน square root 2i ทั้งหมดยกกำลัง 12 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 12 คูณลบ1บวก i คูณ0นะครับซึ่งเมื่อคำนวณนะครับออกมาก็จะมีค่าเท่ากับลบ 531,441 ครับเห็นได้ไหมครับว่าถ้าจำนวนเชิงซ้อนนะครับมีเลขชี้กำลังนะครับที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับตอนนี้นักเรียนก็สามารถนะครับที่จะยกกำลังนะครับจำนวนเชิงซ้อนได้อย่างง่ายๆนะครับโดยใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับกำหนดให้ z มีค่าเท่ากับ cos 10 องศาบวก i sin 10 องศา คูณกับ cos 20 องศาบวก i sin 20 องศานะครับจงเขียน z ยกกำลัง 10 ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ วิธีทำนะครับ เนื่องจาก z นะครับมีค่าเท่ากับ cos 10 องศาบวก i sin 10 องศาคูณกับ cos 20 องศาบวก i sin 20 องศานะครับนักเรียนก็อาศัยนะครับสมบัติการคูณของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วนะครับจัดรูปออกมาได้เป็น cos นะครับ10 องศาบวก 20 องศาบวก i sin 10 องศาบวก 20 องศานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ cos 30 องศาบวก i sin 30 องศาครับ และจากทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับเราก็จะได้ว่า z ยกกำลัง 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ cos 30 องศาบวก i sin 30 องศาทั้งหมดยกกำลัง 10 นะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ cos 300 องศาบวก i sin 300 องศาครับซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะนำเลขชี้กำลังนะครับที่มีค่าเท่ากับ 10 มาคูณกับทีตาด้านในได้เลยนะครับ จากนั้นดำเนินการนะครับคิดออกมานะครับจะได้ว่า cos 300 องศา มีค่าเท่ากับ cos 60 องศา แล้วก็ sin 300 องศานะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบ sin 60 องศา ดังนั้นนะครับ cos 300 องศา บวก i sin 300 องศา ก็จะมีค่าเท่ากับ cos 60 องศา ลบ i sin 60 องศาครับ ก็จะได้ว่าคำตอบเป็นนะครับเศษ1ส่วน2ลบ square root 3ส่วน 2i ครับ ดังนั้นนะครับตัวอย่างนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาได้ครับ จากทั้ง2ตัวอย่างที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาได้นะครับ แต่ 2 ตัวอย่างนั้นนะครับ สังเกตว่าเลขชี้กำลังนะครับจะเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับ แต่ทฤษฎีบทของเดอมัวครับยังคงเป็นจริงสำหรับ n นะครับที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือในกรณีที่ n เป็นจำนวนเต็ม0และ n ที่เป็นจำนวนเต็มลบก็ยังคงนะครับสามารถที่จะใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวได้นะครับ โดยสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้นะครับ พิสูจน์นะครับ ให้ z เท่ากับ r คูณ cos ธีตาบวก i sin ธีตาเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่เป็นศูนย์จะได้ว่า r ของเราก็จะไม่เท่ากับ0นะครับ ให้ n เป็นจำนวนเต็ม กรณีที่ n เป็นจำนวนเต็มบวกครับ กรณีนี้นะครับเราก็สามารถนะครับใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ ก็จะสรุปได้ว่า z ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ธีตาบวก i sin n ธีตาครับ ในส่วนที่กรณีนะครับ n เป็นจำนวนเต็ม0นะครับ หรือว่า n เท่ากับ0นะครับ ให้นักเรียนพิจารณานะครับ เนื่องจาก r ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ 1 แล้วก็ cos 0นะครับมีค่าเท่ากับ 1 และ sin 0มีค่าเท่ากับ0นะครับ เราก็จะได้ว่า r ยกกำลัง0คูณ cos 0คูณธีตาบวก i sin 0คูณธีตานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 คูณด้วย 1 บวก i คูณ0นะครับ ซึ่งคูณออกมานะครับ ส่วนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ z ยกกำลัง0นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็สรุปได้ว่านะครับ z ยกกำลัง n นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ธีตาบวก i sin n ธีตาเมื่อ n มีค่าเท่ากับ0นะครับ หรือว่า n เป็น 0 นั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะมาดูในกรณีที่ n เป็นจำนวนเต็มลบกันนะครับนักเรียน ให้ k มีค่าเท่ากับลบ n นะครับ เราจะได้ว่า k นะครับเป็นจำนวนเต็มบวก เนื่องจากว่า n เป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ดังนั้น k ของเราก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกครับ นักเรียนจะได้ว่า z ยกกำลัง k นะครับ มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง k คูณ cos k ธีตาบวก i sin k ธีตานะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับก็มาจากทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ เนื่องจาก k เป็นจำนวนเต็มบวก ในส่วนนี้เรายังคงใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรามองที่ z ยกกำลัง n นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน z ยกกำลังลบ n นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถเปลี่ยนนะครับลบ n นะครับเป็น k ได้ จะได้ว่ามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน z ยกกำลัง k ครับ นักเรียนก็สามารถที่จะแทนค่านะครับ z ยกกำลัง k นะครับ ได้เป็นนะครับ r ยกกำลัง k คูณ cos k ธีตาบวก i sin k ธีตานะครับ ดังนั้นนะครับ z ยกกำลัง n ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r ยกกำลัง k คูณ cos k ธีตาบวก i sin k ธีตานะครับ โดยเราจะอาศัยนะครับสมบัตินะครับในทฤษฎีบท 5 ข้อที่ 2 นะครับเศษ1ส่วน z นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน r คูณ cos ทีตาลบ i sin ทีตานะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะจัดรูปส่วนนี้นะครับออกมาได้เป็น r ยกกำลังลบ k คูณ cos k ทีตาลบ i sin k ทีตาครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็นนะครับ r ยกกำลัง n คูณ cos ลบ n ทีตาลบ i sin ลบ n ทีตานะครับเนื่องจาก k มีค่าเท่ากับลบ n นะครับดังนั้นลบ k ก็จะมีค่าเท่ากับ n ครับ แล้วก็ k นะครับก็แทนค่าด้วยลบ n ลงไปนะครับก็จะจัดรูปส่วนนี้ออกมาได้เป็นบรรทัดนี้นะครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็อาศัยสมบัติในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับก็จะได้ว่า cos ลบ n ทีตานะครับมีค่าเท่ากับ cos n ทีตาและ sin ลบ n ทีตานะครับมีค่าเท่ากับลบ sin n ทีตาดังนั้นลบ i sin ลบ n ทีตาก็จะมีค่าเท่ากับบวก i sin n ทีตานะครับ นักเรียนก็สามารถจัดรูปบรรทัดนี้ออกมาได้เป็นบรรทัดนี้นะครับดังนั้นนะครับในกรณีที่ n เป็นจำนวนเต็มลบเราก็สรุปได้ว่านะครับ z ยกกำลัง n ก็จะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ทีตาบวก i sin n ทีตานะครับ ดังนั้นนะครับเราก็สรุปได้ว่า z ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ทีตาบวก i sin n ทีตาสำหรับทุกจำนวนเต็ม n นะครับ จากที่พิสูจน์ไปเมื่อสักครู่นะครับเราก็สามารถที่จะสรุปออกมาเป็นทฤษฎีบทต่อไปนี้ครับ ทฤษฎีบท 7 ถ้า z เท่ากับ r คูณ cos ทีตาบวก i sin ทีตาเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่เป็นศูนย์นะครับและ n เป็นจำนวนเต็มจะได้ว่า z ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n ทีตาบวก i sin n ทีตาครับโดยทฤษฎีบทนี้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับในกรณีที่เลขชี้กำลังนะครับเป็นจำนวนเต็มได้เลยครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับในการนำทฤษฎีบท 7 มาใช้ในการแก้ปัญหานะครับกำหนดให้นะครับ z มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ cos พายส่วน16บวก i sin พายส่วน16จงเขียน z ยกกำลังลบ4ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับวิธีทำนะครับเนื่องจากนะครับ z มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ cos พายส่วน16บวก i sin พายส่วน16โดยทฤษฎีบท 7 นะครับเราก็จะได้ว่า z ยกกำลังลบ4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ cos พายส่วน16บวก i sin พายส่วน16ทั้งหมดยกกำลังลบ4นะครับก็จะจัดรูปออกมาเป็นนะครับเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ4คูณ cos ลบ4พายส่วน16บวก i sin ลบ4พายส่วน16นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ z ยกกำลังลบ4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 16 คูณ cos ลบพายส่วน4บวก i sin ลบพายส่วน4นะครับนักเรียนก็อาศัยสมบัตินะครับในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับเราจะได้ว่า cos ลบพายส่วน4นะครับมีค่าเท่ากับ cos พายส่วน4แล้วก็ sin ลบพายส่วน4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบ sin พายส่วน4ดังนั้นบวก i sin ลบพายส่วน4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบ i sin พายส่วน4นะครับเราจึงได้ว่านะครับ z ยกกำลังลบ4นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 16 คูณ cos พายส่วน4ลบ i sin พายส่วน4นะครับจากนั้นก็แทนค่า cos พายส่วน4กับ sin พายส่วน4ลงไปนะครับก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 16 คูณ square root 2ส่วน2ลบ square root 2ส่วน 2i นะครับเมื่อคำนวณออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ8คูณ square root 2ลบ8คูณ square root 2i ครับตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับในการนำทฤษฎีบท7นะครับเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับกำหนดให้ z มีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน2ลบ square root 3ส่วน 2i ทั้งหมดยกกำลัง10คูณกับ square root 3ส่วน2ลบเศษ1ส่วน 2i ทั้งหมดยกกำลังลบ5ให้นักเรียนนะครับเขียน z ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับซึ่งสังเกตว่าในข้อนี้นะครับจำนวนเชิงซ้อนของเรายังไม่อยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับดังนั้นนะครับนักเรียนจะต้องเปลี่ยนจำนวนเชิงซ้อนนะครับให้อยู่ในรูปเชิงขั้วก่อนดังวิธีทำต่อไปนี้ครับ เนื่องจากนะครับลบเศษ1ส่วน2ลบ square root 3ส่วน 2i นะครับเขียนในรูปเชิงขั้วได้เป็น cos 240 องศาบวก i sin 240 องศานะครับและจากทฤษฎีบท7นะครับเราก็จะได้ว่าลบเศษ1ส่วน2ลบ square root 3ส่วน 2i ทั้งหมดยกกำลัง10นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ cos 240 องศาบวก i sin 240 องศาทั้งหมดยกกำลัง10ก็จะจัดรูปออกมาได้เป็น cos 2,400 องศาบวก i sin 2,400 องศานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเขียนนะครับ square root 3ส่วน2ลบเศษ1ส่วน 2i นะครับให้อยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับซึ่งก็สามารถนะครับเขียนออกมาได้เป็น cos 330 องศาบวก i sin 330 องศานะครับและจากทฤษฎีบท7นะครับเราก็จะได้ว่า square root 3ส่วน2ลบเศษ1ส่วน 2i ทั้งหมดยกกำลังลบ5นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ cos 330 องศาบวก i sin 330 องศาทั้งหมดยกกำลังลบ5นะครับก็จัดรูปออกมาได้เป็นนะครับ cos ลบ 1,650 องศาบวก i sin ลบ 1,650 องศานะครับ ดังนั้นนะครับ z ของเรานะครับก็จะสามารถที่จะเขียนได้เป็น cos 2,400 องศาบวก i sin 2,400 องศาคูณ cos ลบ 1,650 องศาบวก i sin ลบ 1,650 องศานะครับนักเรียนก็อาศัยผลคูณนะครับของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วจัดรูปนะครับออกมาได้เป็น cos 2,400 องศาลบ 1,650 องศา บวก i sin 2,400 องศา ลบ 1,650 องศานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ cos 750 องศา บวก i sin 750 องศานะครับ ซึ่งคำนวณออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ cos 30 องศา บวก i sin 30 องศานะครับ ซึ่งก็แทนค่านะครับ cos 30 องศา และ sin 30 องศาลงไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 3ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2 i ครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการนำทฤษฎีบท 7 นะครับเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะครับ สำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับในบทเรียนนี้ก็เกี่ยวข้องกับการใช้ทฤษฎีบทของเดอมัวในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งก็สามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหานะครับในการยกกำลังของจำนวนเชิงซ้อนนะครับที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มได้นะครับ โดยนะครับถ้าเกิดว่า z มีค่าเท่ากับ r คูณ cos theta บวก i sin theta เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่เป็นศูนย์และ n เป็นจำนวนเต็มนะครับ นักเรียนจะได้ว่า z ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n theta บวก i sin n theta ครับ ท้ายคลิปนี้นะครับครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนไปลองฝึกเขียนจำนวนเชิงซ้อนนะครับต่อไปนี้ทั้งหมด 6 ข้อนะครับให้อยู่ในรูป a บวก bi นะครับโดยสามารถที่จะประยุกต์นะครับความรู้จากทฤษฎีบทของเนอมัวมาใช้ในการแก้ปัญหาได้ครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ